เสียงลูกไฟแตกเปรี้ยป๋าจากกองไฟสามสี่กองที่ก่อขึ้นตามมุมนั้นมุมนี้รอบแคมป์พักเพื่อสร้างความสว่างและความอบอุ่น พรานคังไม่สามารถสลัดความกังวลเรื่องความฝันออกจากสมองได้ ขนาดควันของกัญชาในบ้องยังไม่อาจสร้างความมึนเมาให้แก่ได้ทั้งที่ก่อนหน้านี้เพียงปื๊ดเดียวก็ทำให้จิตใจผ่อนคลายแล้วแท้ๆจังหวะนั้นสายตาของพรานชราเกิดเหลือไปเห็นลูกหาบสองสามคนจับกลุ่มสนทนาอะไรบางอย่างท่าทางเคร่งเครียดแกยื่นบ้องคืนให้ลูกหาบที่นั่งอยู่ใกล้ๆลุกเดินไปยังลูกหาบกลุ่มนั้นเพื่อถามว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะสิพรานข่าวว่าหมู่บ้านกะเหรี่ยงบนโดนเสือรังควานทั้งเด็กทั้งผู้หญิงถูกเข้าไปลากคอออกจากหมู่บ้านไปสามคนแล้ว หมู่บ้านกะเหรี่ยงบน พรานคางทวนคำด้วยความแปลกใจ ที่นั่นมันเป็นหมู่บ้านของพรานก่อนไม่ใช่หรือมันเก่งออกจะตายไป ทำไมปล่อยให้คนในหมู่บ้านโดนเสือเล่นงานได้เล่า ตัวพรานก่อนน่ะหายตัวไปตั้งแต่เดือนก่อนแล้วพราน ลูกหาบคนเดิมว่า ลูกเมียพากันเดือดร้อนเพราะหัวเรือใหญ่หายตัวไปเลยจะออกตามหาตามยถากรรม แล้วก็ลูกเมียของพรานก่อนนั่นล่ะที่เป็นเหยื่อของเสือที่ว่า เก็บข้าวเก็บของยังไม่ทันเสร็จคืนนั้นก็ถูกขบคอตายหากันทั้งสามคนแม่ลูกเลือดงี้สาดกระจายเต็มชานเรือนเลย บ้าแล้วไม่มีใครรู้เลยหรือไงว่าเกิดอะไรขึ้น ตัวพรานกรเองกูก็รู้จักมันอยู่ เรือนมันกูก็เคยไปนั่งไปนอนอยู่บ้างตั้งอยู่กลางหมู่บ้านเลยไม่ใช่หรือไงเรือนมันน่ะ ก็นั่นแหละพรานไอ้ที่พวกฉันกำลังคุยกันอยู่เนี่ยคนข้างบ้านของพรานกรพูดอะไรแปลกๆเกี่ยวกับเรื่องวันนั้นด้วยนะเซ เรื่องแปลกๆเรื่องอะไร พรานคังเลิกคิ้วถาม ก็ไอ้พวกนั้นมันบอกว่าคืนที่ครอบครัวของพรานกรถูกเสือบุกเข้ามาขบคอถึงชานเรือน พวกมันเห็นว่าพรานกรกลับมาที่บ้านชั่วประเดี๋ยวเดียวเท่านั้น เสียงหวีดร้องของลูกเมียพรานกรก็ระงมลั่นออกมาจากบ้าน พอพากันไปดูก็เห็นแต่คราบเลือดและเศษเนื้อที่สำคัญนะพรานเสือตัวนั้นมันโหดเหี้ยมมากกัดทุกคนตายอนาถคอขาดกระเด็นลากเอาแต่ตัวทิ้งหัวเอาไว้ให้ดูต่างหน้า ได้ยินมาถึงตรงนี้พรานคังถึงกับสำลักน้ำลายหายใจไม่ทั่วท้อง เหตุใดกันลักษณะศพที่ได้ยินมันถึงละไม้คล้ายคลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพรานสอนเพื่อนของเขาเมื่อหลายปีก่อนขนาดนี้ แล้วอีกอย่างเรื่องที่ว่ามีคนเห็นพรานกรก่อนที่ลูกเมียจะถูกเสือขบนั่นอีกเล่า หรือว่า สมิงงั้นเหรอ นั่นแหละพราน สิ่งที่พวกฉันกำลังหารือกันอยู่ พวกฉันคิดว่าไอ้ตัวที่มันบุกเข้าไปจัดการกับครอบครัวพรานกรไม่ใช่เสือธรรมดาแต่เป็นสมิง ขาดคำของพวกลูกหาบพรานคังเหลือบมองไปยังความสลัวลางพ้นจากกองไฟไปยังอีกฝั่งของลำห้วย ท่ามกลางผืนป่าที่แสงไฟสาดส่องไปไม่ทั่วถึงพรานคังเห็นใครคนหนึ่งยืนมองมาทางพวกเขาด้วยสายตาเฉยชาแดงวาบแต่รอยยิ้มเย็นเยือกนั่นคือพรานสอนไม่ผิดแน่ แม้รูปลักษณ์จะออกไปในทางเละเทะน่าเกลียดน่ากลัวแต่นั่นก็คือพรานสอนเพื่อนสนิทของแกที่ตายไปอย่างไม่ต้องสงสัย พวกมึงอยู่ที่นี่นะดูแลความปลอดภัยของพวกนายๆเขาให้ดีๆจับเอาไว้นะจนกว่ากูจะกลับมาห้ามใครออกไปไหนทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเมืองหรือกลุ่มของนายเมืองพวกนั้น จะนานเท่าไหร่กี่วันกี่คืนก็ต้องรอกูอยู่ที่นี่ พูดจบพรานคังวิ่งกลับไปฉวยปืนแก๊ปสามปลอกประจำตัวแล้ววิ่งตรงตัดลำห้วยข้ามไปอีกฝั่ง ทางด้านผีพรานสอนที่เมื่อครู่โผล่มายืนยิ้มยิงฟันสยองก็หายไปแล้ว พอพรานคังขึ้นไปยืนหันลีหันขวางอยู่อีกฝั่งลำห้วยผีพรานสอนก็ไปปรากฏตัวยังป่าทึบไกลออกไป ไอ้สอนหยุด <laughs> ผีพรานสอนเพียงแต่หัวเราะเย็นเยือกเอียงคอที่ควรจะหลุดอยู่รอมรอแล้วหันหลังเดินเข้าป่าไปพรานคังไม่รอช้าออกวิ่งตามไปในทันที แม้อาณาบริเวณจะเป็นป่าเถิบซ้ำยังมืดมิด แต่ด้วยความที่เป็นพรานมาไม่ใช่น้อยปี พื้นดินที่บางทีก็ลุ่มบางทีก็เป็นดอนรกหรือด้วยพงหญ้าและเถาหนามจึงไม่เป็นอุปสรรคใดๆต่อพรานคังเลยแม้แต่น้อย ผีพรานสอนหยุดยืนอยู่ตรงนั้นตรงนี้ราวกับจะรอบอกทางให้พรานคังเพื่อนรักแต่เมื่อพรานคังวิ่งไปจวนเจียนจะถึงก็หายวับไปกับตาแล้วไปปรากฏตัวอยู่ยังตำแหน่งใหม่ที่ไกลออกไปอีกเล่นเอาพรานคังทั้งเหนื่อยทั้งหัวเสียในเวลาเดียวกัน ไอ้สอนไอ้หาไอ้เพื่อนจันไรมีอะไรก็บอกกันดีๆสิวะมาหลอกกูให้วิ่งตามจนปอดแทบปิ้นทำไม กูไม่ได้มาหลอก จู่ๆผีพรานสอนก็โผล่มายืนข้างหลังซ้ำยังเอาคางเกยไหล่พูดด้วยเสียงเย็นเยือกเล่นเอาพรานคางถึงกับสะดุ้งดีดตัวหนีจนล้มหงาย ผีพรานสอนหัวเราะเอิกอากด้วยความสะใจ ทุกๆการกระเพื่อมของร่างกายเลี่ยมเลือดเหม็นขาวขงจะทะลักออกมาจนเปิดเลอะไปทั่วไปหมด มึงไม่ได้มาหลอกกูแล้วที่มึงทำอยู่นี่มันคืออะไรพรานคังตวาดถามลั่น กูแค่จะมาบอกข่าว กูจะมาเตือนมึงเท่านั้นล่ะไอ้เก๋อแก้ว <laughs> เตือนกู เตือนกูเรื่องอะไร ผีพรานสอนไม่ตอบในทันทีกลับพุ่งเข้าหาจนหน้าทั้งคู่แทบชิดติดกันแล้วจึงค่อยๆเอ่ยบอกเสียงเย็นเยือกสะท้านสะท้อนเข้าไปในหัวอกของพรานคังอย่างยากจะทำใจยอมรับไหว สมิงนั่น สมิงตัวนั้นที่มันฆ่ากู พูดเพียงเท่านั้นผีพรานสอนก็หายไปต่อหน้าต่อตาพรานคังเหลียวหน้าเหลียวหลังมองหาก็ไม่เห็นร้องเรียกเท่าไหร่ก็ไร้วี่แวว จังหวะนั้นเอง เสือเจ้าป่าคำรามจนสั่นสะเทือนทั้งราวภัยดังอยู่ไม่ไกลนัก พรานคังหันคว้าไปยังทิศทางต้นเสียงจับเอาจากดวงเดือนที่คล้อยต่ำและดาวกาลปะเพิกที่เผยให้เห็นลำไรทางทิศตะวันออกก็สามารถรู้ได้ว่ามันดังมาจากทิศที่แคมป์พักตั้งอยู่ ไอ้ชิบหายเอ๋ย พรานคังขบกามแน่นเพราะรู้แล้วว่าอีกไม่นานจากนี้จะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นอย่างแน่นอน ทั้งตระหนกทั้งคับแค้นแน่นอกที่ผีเพื่อนซึ่งน่าจะตกเป็นข้าวรับใช้ของเสือสมิงร้ายไปเสียแล้ว การที่ผีพรานสอนโผล่ออกมาหลอกล่อให้พรานคังออกจากแคมป์พักคงเป็นแผนการของไอ้สมิงนั้น มันคิดจะเล่นงานใครคนใดคนหนึ่งในแคมป์แต่ไม่สามารถกระทำได้ถ้าแกยังอยู่ วิ่งลัดตัดทางด่านเส้นเก่าที่เพิ่งจะมาท่ามกลางความมืดได้เพียงครู่เดียวเสียงปืนก็แผดลั่นแว่วมาจากที่ไกลๆหลายนัดพรานคังเร่งฝีเท้าขึ้นอีกสะดุดเอารากไม้ล้มก็หลายครั้ง ที่สุดก็มาโผล่ยังริมห้วยซึ่งฝั่งตรงข้ามเป็นแคมป์พักที่กำลังวุ่นวาย บรรดาลูกหาบวิ่งกันขวักไขว่ร้องเอะอะมาถึงกันหน้าตาตื่น เกิดอะไรขึ้นวะเมื่อครู่ใครยิงอะไรเสียงดังอย่างกับสงคราม เสือพรานเสือเสือมันดอดเข้ามาคาบคอในเงินหนาไปแล้วนาย ข่าวร้ายที่ได้รับได้นอพานคังถึงกับเขาอ่อนเพียงชั่วเวลาไม่นานที่แกหายออกไปจากแคมป์พัก เจ้าสัวบุญหนึ่งในคณะนายจ้างถูกเสือคาบคอออกไปเสียแล้ว จากที่ถามอะไรละเอียดจากทั้งพวกลูกหาบและคณะนายจ้างอีกครั้งได้ความว่า เมื่อพักใหญ่ที่ผ่านมาขณะที่พวกลูกหาบลุกขึ้นหุงหาอาหารเพราะยามนั้นก็ล่วงเข้าตีสามตีสี่เข้าไปแล้ว ตามวิสัยของลูกหาบที่จะต้องเป็นมือเป็นตีนแทบทุกอย่างแทนนายจ้างจำต้องลุกขึ้นต้มน้ำเตรียมพร้อมสำหรับอะไรหลายๆอย่าง ตัวเจ้าสัวบุญลุกออกมาจากเต็นท์นอนบอกว่าปวดเบาแล้วเดินโค้งศีรษะโซเซหายไปยังป่าฝั่งหนึ่งพักเดียวก็หวีดร้องสุดเสียงจนพวกลูกหาบตกใจพากันวิ่งไปดูภาพที่เห็นคือ เจ้าสัวบุญกำลังดิ้นพาดพาดถูกเสือใหญ่งับและลากไปกับผืน มันลากลากจุดๆถูลู่ถูกังราวกับไม่ยี่หระว่าจะถูกคนนับสิบทำร้ายเอาได้ ลูกหาบส่วนหนึ่งแยกตัวไปขณะที่คนอื่นๆพยายามตีวงล้อมไล่ต้อนไม่ให้เสือและเหยื่อในปากหายเข้าป่าไป ครู่เดียวลูกหาบกลุ่มนั้นก็กลับมาพร้อมกับอาวุธของตัวเอง ต่างคนต่างเล็งยิงใส่เสือตัวนั้นอย่างแม่นยำตามภาษาคนดอยที่คลุกคลีกับปืนมาตั้งแต่เด็ก และสิ่งที่ไม่น่าเชื่อถือก็ประจักษ์แก่สายตา เพราะหากกระสุนนับสิบสิบนัดไม่สามารถทำอันตรายและเคืองผิวของเสือตัวนั้นได้เลย กลับกัน มีนัดหรือสองนัดที่เข้าแข้งเข้าขาจนเจ้าสัวบุญลองลันหนักกว่าเก่า นี่พวกมึงยิงเสือทั้งที่มันคาบนายเอาไว้ในปากเนี่ยนะ พรานคังตวาดถามเมื่อฟังเรื่องราวทุกอย่างจบ ก็พวกฉันนึกอะไรไม่ออกนี่พราน ใจฉันก็ห่วงนายเลยกะจะยิงสกัดให้เสือนั้นมันตายหานายเงินหนาจะได้รอดที่ไหนได้มันเสือกยิงไม่เข้า ลูกหาบคนหนึ่งแย้ง ขณะที่พรานและลูกหาบกำลังโต้เถียงกันด้วยความเครียด ปลัดเกษมก็เข้ามาห้ามทับก่อนเรื่องทุกอย่างมันจะเลยเถิดเกินไปกว่านี้ เอาเถอะเอาเถอะพรานใจเย็นๆก่อนตอนนี้เราต้องคิดถึงเรื่องความปลอดภัยของเจ้าสัวบุญเขาก่อน พวกลูกหาบบอกว่าตอนที่ไอ้เสือนั่นคาบเขาหายเข้าป่าไปเจ้าสัวเขายังไม่ตายพรานพอจะตามรอยมันได้ใช่ไหม พรานคังมองหน้าประหลัดหนุ่มด้วยการหลากใจจนพูดไม่ออก ตามวิสัยพรานนั้นควรจะเป็นนั้นการจะตามรอยสัตว์ดุร้ายในยามวิกาลนั้นเป็นเรื่องไม่บังควรอย่างที่สุดแต่ในยามนี้เรื่องที่ว่าควรไม่ควรคงต้องยกเอาไว้ก่อนความปลอดภัยของเจ้าสัวบุญต้องมาเป็นที่หนึ่งแม้โอกาสรอดตายนั้นต้องเรียกว่าปาฏิหาริย์ในปาฏิหาริย์อีกชั้นก็ตามที ได้นายพรานคังว่าน้ำเสียงไม่ค่อยจะมั่นใจนัก แต่นายต้องย้ำกับคนอื่นๆนะว่าอย่าให้ใครตามมันไปเด็ดขาดต้องอยู่กันที่นี่จนกว่าผมจะกลับมา ไม่ว่าจะได้ยินได้เห็นอะไรก็อย่าได้ออกจากเขตแคมป์พักไปที่ไหนประเดี๋ยวจะเกิดเรื่องขึ้นอีก ว่าแล้วพรานคังก็เดินวนรอบที่พักพร้อมกับเป่าเสกพระคาถากำกับทรายในมือแล้วทำการบัดจนทั่วรอบทุกทิศเสร็จแล้วก็กลับมากำชับกับประหลัดหนุ่มอีกครั้งก่อนจะบ่ายหน้าตามรอยเสือตัวนั้นไปพร้อมกับแสงอาทิตย์ที่สว่างไล่หลังเรืองๆขึ้นที่ทิศตะวันออก ทางด้านแคมป์พัก เหล่าเจ้าใหญ่นายโตจากเมืองกรุงเมื่อได้ยินสิ่งที่พรานคังกำชับเอาไว้ก็โกรธจนหน้าดำหน้าแดงด้วยเข้าใจผิดว่าพรานคังกำลังดูถูกฝีมือของพวกตนอยู่ ฟังนะคุณประหลัดไอ้พรานเฒ่านั้นจะบอกคุณมายังไงพวกผมไม่สนใจหรอกแต่เจ้าสัวบุญเป็นพรรคพวกของผมฉะนั้นการที่เขาถูกเสือคาบไปจะให้มานั่งรอข่าวจากพรานของคุณเพียงอย่างเดียวนะผมทำไม่ได้ ท่านสุวัสด์บอกเสียงกราวก่อนจะหันไปร้องถามว่ากาแฟร้อนที่สั่งไปลูกหาบเตรียมไว้แล้วหรือยัง เมื่อจัดการกับอาหารเช้าเป็นที่เรียบร้อยคณะของพรานคนเมืองพร้อมอาวุธปืนทันสมัยที่แม้แต่ช้างใหญ่ตกมันจัดๆก็สามารถลงได้ก็ออกเดินตามรอยเสือใหญ่ที่คาบเอาเจ้าสัวบุญไป โดยคณะครั้งนี้มีท่านสุวัสดิ์เป็นผู้นำตามด้วยพลตรีสังวรและพลตรีสามารถทหารคนสนิทรวมทั้งปลัดเกษมเองที่จำต้องติดตามไปด้วยเพราะห้ามเท่าไหร่เหล่าผู้ใหญ่ก็ไม่ยอมฟัง การตามรอยสัตว์ในตอนกลางวันต่อให้ไม่ใช่พรานมืออาชีพมันก็ไม่ได้ยากเย็นแสนเข็ญอะไรเลยคณะของท่านสุวัสดิ์คิดแบบนั้น แต่ในความเป็นจริงกลับไม่เป็นแบบนั้น เพราะหลายครั้งที่ร่องรอยการลากจนหญ้าราบเป็นทางนั้นขาดหายไปเดือๆต้องช่วยกันก้มๆเงยๆหาอยู่พักใหญ่จึงสามารถคำทางไปต่อได้ บ่ายแก่เต็มทีที่สุดคณะของท่านสุวัสดิ์ก็เดินทางมาถึงหุบลึกแห่งหนึ่ง ที่นั่นทั้งเย็นและเงียบสงบมากกว่าผืนป่าโดยรอบซ้ำยังมีแอ่งน้ำขนาดใหญ่ น้ำในแอ่งใสสะอาดและเย็น จนสามารถล้างความเหนื่อยล้าออกจากร่างกายของแต่ละคนได้ดีไม่น้อย คืนนี้เราคงต้องพักนอนกันที่นี่ล่ะนะ ท่านสุวัสดิ์กล่าวขณะเอนหลังพิงโคนมะไฟป่าที่เวลานี้ออกผลแดงอมส้นเต็มต้น กระรอกท้องแดงสองสามตัวที่กระโจนเพ่นแผ้วหายไปเมื่อครั้งที่พวกเขามาถึง พอเห็นว่ากลุ่มมนุษย์ด้านล่างไม่มีท่าทีว่าจะเป็นอันตรายก็พากันกลับมาขบกินมะไฟตามเดิม เสียงจ๊อกแจ๊กของนกกาน้อยใหญ่เพื่องอมลั่นขับกล่อมให้ทุกคนในคณะเพลิดเพลินจนลืมความเคร่งเครียดได้ในระดับหนึ่ง แม้จะขึ้นชื่อว่าเป็นคนเมืองเป็นทหารใหญ่ในเมืองกรุงแต่ทุกคนในคณะของท่านสุวัสดิ์ก็ไม่มีความลำบากในการก่อไฟเตรียมหุงหาอาหาร เขาเหล่านั้นกระทำมันอย่างชำนาญถึงจะไม่เท่ากับบรรดาลูกหาบแต่ก็ไม่ถึงกับแย่ ก่อนอาทิตย์จะลาโลกข้าวในกระบอกหุงสุกใหม่ก็ส่งกลิ่นหอมฉุยยั่วน้ำลายคนทั้งหลายจนมองกันเป็นตาเดียว เนื้อกระทิงรมควันที่แบ่งมาจำนวนหนึ่งจากของเมื่อวานเป็นกับของข้าวมื้อนี้ พริกกะเหรี่ยงแห้งจี่ไฟกับเกลือเม็ดช่วยเพิ่มรสชาติจืดชืดให้เป็นเค็มเผ็ดร้อนจนแต่ละคนพากันน้ำหูน้ำลายไหลปาดเหงื่อปล่อยๆ ขณะกำลังอร่อยอร่อยกับอาหารอยู่นั่นเอง ปลัดเกษมซึ่งคลุกคลีอยู่กับชาวบ้านป่าในเขตปกครองของตนมาอย่างยาวนานจนซึมซับเอาอะไรหลายๆอย่างเข้ามาในชีวิตก็นึกถึงบางอย่างขึ้นมาได้ เออ แล้วก่อนที่เราจะกินกันนี่ มีใครให้ข้าวให้น้ำเจ้าป่าเขาแล้วหรือยัง ทุกคนหยุดเปิบข้าวมองเขานิ่ง ก่อนที่พลตรีสังวรจะแค่นหัวเราะออกมา <laughs> ให้ข้าวให้น้ำเจ้าป่าเจ้าเขา ให้ไปทำไม ผีป่าผีดงกินข้าวกินปลากับเขาเสียเมื่อไหร่มันไม่มีตัวตน จะเอาเขี้ยวเอาฟันที่ไหนไปขบกินกันละประหลัด แต่มันเป็นธรรมเนียมที่พรานเขาทำสืบทอดต่อๆกันมานะครับ ผมว่าเรามาอยู่ถิ่นเขาเข้าเมืองตาเหลียวก็ต้องเหลียวตาตามเสีย ฮะเหลวไหลนะคุณประหลัด คราวนี้พลตรีสามารถเป็นฝ่ายพูดบาง พวกผมรบตามป่าตามเขามาตั้งแต่ประหลัดยังเป็นเด็กไม่ทันอัดนมนอนกลางดินกินกลางด่านในป่าในเขา นอกจากพวกข้างอุดมการณ์กับพวกทหารประเทศเพื่อนบ้านแล้ว ก็มีแต่เสือกับช้างเท่านั้นล่ะที่น่ากลัว ผีสางพวกผมไม่เคยเจอ ก็แล้วเรื่องเมื่อคืนเล่า ประหลัดหนุ่มเลิกคิ้วถามกลับ ทุกคนก็เห็นไม่ใช่หรือครับที่ลูกหาบถูกผีเข้า เสียงเปลี่ยนเป็นผู้หญิงตาเหลือกตัวสั่นนั่นยังใช้พิสูจน์อะไรไม่ได้อีกเหรอ นั่นมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งประหลัดมันอาจเป็นผีจริงๆมาสิงไอ้ลูกหาบนั่นก็ได้ หรืออาจเป็นเพราะลูกหาบมันเป็นลมบ้าหมูไม่ก็เมากัญชาที่พากันอัดควันตั้งแต่ย่ำค่ำจนเกิดหลอน เอาอะไรก็เกิดได้ทั้งนั้น แต่ไอ้เรื่องที่ให้พวกเราทำตามธรรมเนียมไร้สาระบ้าบออะไรนั้นมันไม่ใช่วิถีของคนเป็นอารยะ วรรคสุดท้ายของประโยคพลตรีสามารถกระแทกเสียงย้ำเน้นเป็นการตอกตะปูฝาโลงความเชื่อของปลัดหนุ่มเสียสนิทในคราวเดียว หรือถ้าปลัดยังเก่งเก่งว่าไอ้ที่พวกเราลืมให้ข้าวให้น้ำเมื่อครู่จะทำให้ผีป่าโกรธแล้วมาเล่นงานงั้นก็ให้มันเข้ามาผมจะยัดกระสุนให้กินแทนข้าวเอง พลตรีสังวรว่า นั่นเองปลัดเกษมยังเงียบปากนั่งกินข้าวก้มหน้าไปแต่โดยดี จากนั้นก็ปีกตัวมานั่งทอดหุ่นเหม่อมองผืนน้ำในแอ่งที่ใสและเหลือกถึงขนาดว่าจ้วงลงไปไม่รู้กี่ครั้งก็ยังไม่ขุ่นในใจคิดถึงแต่ว่าเวลานี้พรานคังผู้น่าจะเป็นที่พึ่งเดียวไปอยู่เสียที่ไหน ออกตามรอยเสือและเจ้าสัวบุญตั้งแต่เช้ามืดซึ่งความจริงก็ก่อนหน้าพวกตนเพียงสองสามชั่วโมงไม่น่าทิ้งระยะห่างจนไม่เห็นร่องรอยกันแบบนี้ พันเสียงปืนนัดเดียวเกิดแผดลั่นขึ้นยังผืนป่าไกลๆจนหมู่นกกาทั้งหลายแหล่งแตกฝูงบินเห่อขึ้นจนมืดฟ้ามัวดิน ท่านสุวัสด์และทหารคนสนิททั้งสองดีดตัวลุกขึ้นพร้อมปืนในมืออย่างเตรียมพร้อม โนนโนนมาจากทางโน้น พลตรีสังวรร้องบอกชี้มือไปยังป่าทิศที่เป็นต้นเสียงปืนเมื่อครู่ก่อนที่จะพากันวิ่งไปยังจุดนั้นหนึ่งในสองทหารคนสนิทของท่านสุวัสด์ยังต้องหันมาเรียกปลัดเกษมเพื่อให้ได้สติและตามไปเป็นการด่วน พวกเขาวิ่งตัดลัดหลอไปตามเนินดินสูงต่ำ ที่สุดก็พากันไปโผล่ยังป่าโป่งตอนหนึ่งในตอนพลบค่ำ ไฟฉายประจำตัวถูกเอาออกมาใช้งานโดยไม่ต้องร้องเตือนกัน ต่างคนต่างหันหน้าออกคนละมุมเพื่อสังเกตความเคลื่อนไหวตรงหน้าของตนอย่างตั้งใจ จังหวะนั้นเอง เสียงย่ำเท้าฝ่าดงหญ้าสูงแค่เข่าก็แว่วมาจากป่าทึบด้านหนึ่งปืนทุกกระบอกเล็งไปยังจุดนั้นทันทีตามสัญชาตญาณ แล้วเมื่อเห็นว่าใครหรืออะไรเป็นเจ้าของเสียงแต่ละคนก็ถอนใจออกมาด้วยความโล่งอก พรานคัง มาทำอะไรกันที่นี่ผมบอกแล้วไม่ใช่หรือว่าอย่าได้ออกมาจากแคมป์พักนะ ก่อนที่ใครต่อใครจะทันได้ตั้งคำถามพรานคังก็ชิงถามก่อนเสียงเครียดเขม็ง พวกเราถูกเสือฆ่าไปทั้งคนจะให้รออยู่เฉยๆได้หรือพราน พลตรีสังวรถามกลับแสดงอาการเพื้นเสียไม่น้อย แล้วเสียงปืนเมื่อพักใหญ่ที่ผ่านมานั้นพรานเป็นคนยิงหรือ ใช่ผมยิงเอง พรานคังตอบสั้นๆแล้วว่ายังไงพรานอยู่ไหมใช่เสือตัวนั้นหรือเปล่าแล้วเจอเจ้าสัวบุญไหมยังปลอดภัยดีอยู่ใช่ไหม ปลัดเกษมเอ่ยถามเสียงเร็วเป๋อ เสือตัวนั้นน่ะใช่แต่เอามันไม่อยู่ เห็นเต็มตาเลยว่าเข้าสี่ข้างหลังซอกขาหน้าแต่ไม่ยักกะตาย แล้วก็เรื่องที่ว่าเจอเจ้าสัวบุญไหมนะเจอแต่ไม่รอด เสือมันกินจนเนื้อสะโพกหายไปข้างหนึ่งแล้วอยู่ตรงดงสางนน โอ้เวรกรรมจริงเฉียว ไปกันพวกเราไปดูกันตรงนั้นกัน ท่านสุวัสดิ์ร้องสั่งขณะทำท่าจะตามไปกันแต่พรานคังร้องห้ามเอาไว้เสียก่อน อย่าดีกว่านาย ผมยิงเสือนั้นเจ็บไปแล้วก็เจ๋งแต่ไม่แน่ว่ามันจะยังป้วนเปี้ยนอยู่แถวนั้นหรือเตลิดไปไกลแล้วขืนบุ่มบามตามไปดูมืดมืดค่ำๆแบบนี้ดีไม่ดีจะกลายเป็นเหยื่อของมันเสียเอง เสือลำบากตัวเดียวมันจะไปเหนือกว่าปืนตั้งสามสี่กระบอกได้ยังไงล่ะพาน พลตรีสังวรว่า เชื่อผมสักครั้งเถอะนานายนี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆทางนี้เองก็ไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องเล่นๆเหมือนกันนะพรานเพื่อนพวกเราตายไปทั้งคนนะ คำพูดนั้นเล่นเอาพรานคังถึงกับเงียบไปครู่ใหญ่ เหตุผลที่เหล่าคณะนายจ้างยกมาอ้างนั้นแกก็เข้าใจอยู่ไม่น้อย แต่อันตรายจากการตามเสือลำบากในยามค่ำคืนก็หนักหนาอยู่ไม่ใช่น้อยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่ว่าอย่างไรก็ตามพรานคังจะต้องรั้งตัวพวกเขาเอาไว้ให้ได้นั่นก็เพื่อความปลอดภัยของพวกเขาเอง เอาหน้าเอาหน้าสังวร ลองฟังคำของพรานเขาดูสักครั้งก็คงไม่เสียหาย อีกอย่างวันนี้ทั้งวันเราก็เดินมาจนเหนื่อยแล้ว พอเหมาะไปพบกับไอ้เสือนั่นเขาก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี เอาอย่างนี้พรานเดี๋ยวพวกเรากลับไปที่พักแอ่งน้ำด้านนู้นเถอะพรุ่งนี้เช้าจะเอายังไงค่อยว่ากันอีกที แม้บางเวลาจะมีความดื้ออยู่บ้างแต่ภาวะความเป็นผู้นำของท่านสุวัสดิ์ที่แสดงออกมาจากการประเมินสถานการณ์ก็ทำให้พรานคังนิยมชมชอบอยู่บ้างไม่มากก็น้อย นั่นเองพวกเขาจึงพากันเดินลัดเลาะย้อนกลับไปยังที่พักริมแอ่งน้ำใหญ่เพื่อหลับนอนกันต่อไปในคืนนี้ เมื่อเข้าถึงที่พักพรานคังก็ทำในลักษณะเดียวกันกับตอนก่อนหน้าที่แกจะออกจากแคมป์พักเก่า คือกำทรายเสกเป่าพระคาถาแล้วหว่านไปรอบๆเพื่อสร้างอาณาเขตอาคมป้องกันผีสางที่อาจจะเข้ามาเล่นงาน นายทหารคนสนิททั้งสองเห็นเขาก็หัวเราะกันตั้งท่าจะเอ่ยปากแซวแต่ท่านสุวัสดิ์ปามไว้เสียก่อน คืนนี้คงต้องขอแรงทุกคนผัดกันอยู่ยามหน่อยนะ จะนอนโดยไม่มีคนเฝ้าไม่ได้มันอันตราย พรานคังว่า นายจ้างทั้งสี่ไม่ได้ว่ากล่าวประการใดแม้กิริยาเลิกๆของพลตรีสังวรและพลตรีสามารถจะออกแนวไม่เชื่อถือคำพูดของพรานชราสักเท่าไหร่แต่ด้วยนายใหญ่ออกคำสั่งไว้ไม่เสียมารยาทไปมากกว่านี้จึงได้แต่เอออตามไปส่งๆเท่านั้น ค่ำคืนอันแสนเงียบเชียบวังเวงเวียนมาบรรจบอีกครั้งคราวนี้พรานคังไม่อาจข่มตาหลับได้ แม้จะง่วงเหนื่อยแล้วเพลียสักเพียงใด แต่สิ่งที่แกเพิ่งจะไปเห็นมาเมื่อช่วงใกล้ค่ำก็สาดลั่นกระสุนจนมันหนีเตลิดไปนั้นบีบหัวใจจนไม่อาจหลับตาลงได้ มีอะไรหรือพานไงทำหน้าเหมือนเพิ่งไปเห็นผีมาอย่างนั้นเล่า พลตรีสามารถเอ่ยทักทิ้งตัวลงข้างๆควักเอาบุหรี่ขึ้นมาจุดสูบ มันก็ทำนองนั้นล่ะนายแต่เล่าไปก็เท่านั้นล่ะนายไม่เชื่ออยู่แล้วนี่ เอานะ ถึงจะไม่เชื่อก็ถือเสียว่าเป็นเรื่องเล่าฆ่าเวลาก็แล้วกัน ได้ยินแบบนั้นพรานคังกอกตามองผู้พูดในใจคิดไปว่า เพราะความปากกล้าไม่รู้กาลเทศะเช่นนี้ไงเราที่จะพาให้ตายโหงกันยกคณะ